ว่า ไอคอมเมนต์นั้นนะฮะ
ใจได้วะ โอ้โหตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่ห้าคนนะ
คอมเมนต์ที่แจกภาพอะครับ
ด้วยนะครับ อุ้ยไฟไฟ
ผมก็
ไฟไฟไฟ
แจกวันที่
ยา คุณเคยได้ยินเพลงนี้แน่ๆ
หนึ่งเดือน
เคยตัดเสียมา
เดือนหน้าฮะ
เลยนะครับ
สองพันสิบเจ็ดฮะ
มา
ไม่ใช่ฮะ
โต๊ะครับ
สองพันสิบ
ไม้สติ
หกเนี่ยฮะ
เอ่อ
ก็
วางวางเลยเราก็คราฟเลยก็แล้วกันเนาะ
เนี่ย
ชูใช่ไหมจึ๊บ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 โอเคได้ว่ะ มากินก่อน อันนี้เดี๋ยวอีกประมาณสามสิบนาทีเลยไม่เป็นไรใช้ได้นานอยู่หัวใจทองนะครับ ออกแล้วเราก็ขึ้นไป ผมอยากไปตรงกลางเลยนะมีคนไปถึงก่อนผมหรือยังแล้วผู้เล่นอยู่สี่คนรวมกับผมด้วยนะฮะ
ก็แป๊บนึงฮะ
เอ่อผมเห็นคนอยู่ทางนู้นคนหนึ่งนะ
ผมไม่กดผิด
บวกเลยดีไหมมันมีลัคกี้บูมันยิงมาก่อนเลยโอ้ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันยิงมาก่อนครับผม
ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างนะฮะ
ไปกันได้ เฮ้ยนายไม่รู้สินะว่าเรา
โอเคฮะ ได้แล้ว
นะ
จะประกาศวันนี้ฮะ
เสียบสิ เสียบสิมันยังไม่รู้ว่าผมมีลัคกี้บู
เนี่ยฮะ
อีเวียนเอ้ย
ผมจะแจกเลยนะฮะ ตอนตอนเที่ยงไม่ก็ตอนเช้าอ่ะ ขอบคุณมากครับคลิปนี้ผมก็
เลยบอกเลยเดี๋ยว ว่าล่อมันมาเกาะผมดีกว่าแล้วก็
กดซับให้ด้วยนะฮะ ไม่เราก็
เราเปิดคีปเปอร์
เขียนคลิปนี้ก็ได้ฮะ
ดาวเรียบร้อยแล้วสี่สิบห้า
เขียนว่าอะไรก็ได้ เอาเสร็จ เดี๋ยวผมจะมาแจกวันที่หนึ่ง
ตอนนี้ไอ้นี่ยังไม่
เดือนหน้าฮะ อ่ะ
นะครับ ที่จริงผมจะยิงมันตกตอนนี้เลยก็ได้นะ
คุณกดซับให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะแจก ขอบคุณมากครับ
ผมจะกระเฟืองมัน